ภูเขาไฟ ครั้งแรก สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ พบกับช่อง Thanyarose อีกแล้วนะคะ เราก็อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ ทริปนี้เราจะไปเที่ยวกันที่ประเทศ BALI นะ เดี๋ยวเราไปเช็คอิน จริงๆก็เช็คอินออนไลน์มาแล้วนะคะ ก็เหลือแค่ไป drop กระเป๋าไว้ ตอนนี้เราก็ กินอิ่มแล้วเรียบร้อย กำลังจะเดินไปรอ boarding นะคะ อ๋อ แล้วก็ทริปนี้นะ เราเดินทางไปคนเดียวก็จริง แต่ว่าเดี๋ยวจะไปเจอเพื่อน เอ๊ะ เรียกว่าเพื่อนได้ไหมนะ ที่ BALI นะคะ ก็คือเพื่อนบินมาจากอเมริกาเนาะ ก็ไปเจอกันที่โน่น ก็ถือว่าเป็นสปอนเซอร์เราด้วย เพราะว่าเขาก็ออกค่าใช้จ่าย ค่าที่พักให้เนาะ แต่เราออกค่าตั๋วเครื่องบินแล้วก็พวกอื่นๆเอง ได้เวลา boarding แล้วนะคะ อาจจะ คิดว่าไฟน่าจะ delay ประมาณ 20 นาที เยอะมาก เดินทางมาถึง BALI แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเข้า immigration กัน เดี๋ยวเราไปรอเพื่อนกัน ตอนนี้เราก็ออกมารอกระเป๋าแหละ คือ custom ผ่านง่ายมาก แค่สแกนพาสปอร์ต เหมือนตอนขาเราออกนอกประเทศ แล้วก็ยืนให้เขาสแกนหน้าให้แล้วเราก็ออกได้เลย ง่ายมาก เร็วมาก แล้วก็วิธีการเดินทางของเรานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็น Grab เนาะ แต่ว่าถ้าเดินทางจากสนามบินเนี่ย จะมี คนมารับนะ ก็คือเราได้จองที่พักใน Airbnb ไปนะคะ เขาก็เลยจะมารับเรานะ รอกระเป๋าก่อน ต่างชาติเยอะมาก เราก็เจอคนขับรถแล้วนะคะ เขาก็กำลัง จะพาเราไปขึ้นรถ น่ารักมากช่วยขนของด้วย นี่คือสภาพการจราจร ตอนออกมาจาก airport นะคะ อันนี้คือเวลา4 โมงนะ รถเริ่มติดแล้ว เขาบอกว่าจะใช้เวลาประมาณ 30 นาทีจากนี่ไป วิลล่านะ
Very sweet, lovely.
Feel เหมือนอยู่ภูเก็ตเลยอะ ถนนในเมืองนี่ถือว่าโอเคนะ แต่เราต้องไปดูในซอยที่เราอยู่ว่ามันแคบหรือเปล่า ถึง แล้ว
Your villa is Jonas.
Which one?
If you need transportation. Okay. I will be happy to.
โอเค Suksma.
Suksma. <laughs>
Thank you.
Okay, bro Leo, thank you.
เขามีwelcome drink ด้วย วิลล่าของเรานะคะ แล้วก็มีห้อง ห้องนอนค่ะ มีห้องหอมมาก เดี๋ยวพาไปดูข้างใน ว้าว อันนี้ไม่มีกระจก อันนี้ไม่ใช่กระจกใช่ปะ อ่างใหญ่มากแม่ นี่ก็มีส้วม แล้วก็เดินออกไปสระว่ายน้ำได้ อันนี้ครัวนะคะ เขาก็มีลำโพงให้ มีปลั๊กให้ด้วย แล้วก็ ครัว ก็มีช้อนส้อมมีอะไรให้นะคะ แล้วก็ตู้เย็นน้ำนี้เขาบอกว่ากินได้ ไม่ต้องเสียตังค์ แล้วก็ ตื่น จาก นอนไปประมาณ 2 ชั่วโมง ตอนนี้กำลังจะออกไปหาอะไรกิน ฮัลโหล กินอะไรดี ก็จะ เดินออกไปถนนหลักนะคะ เพื่อที่จะไปหาอะไรกิน ลืมบอกว่าเครือข่ายมือถือเนาะ เราไม่ได้ซื้อซิมที่นี่นะ ก็จะเป็นการโรมมิ่ง ซึ่งราคาก็พอๆกันกับถ้าซื้อซิมใหม่เลย เราก็ใช้ของ AIS นะคะ ก็จะได้ประมาณ 8 กิก 8 กิก 429 บาท ราคายังไม่รวมแวต นี่ก็ทางเดินออกไปมืดนะ เดินคนเดียวก็คงไม่เดินอาจจะ ได้เวลาสุ่มร้านกิน แต่ไม่มีหมูนะ ข้าวผัด แค่ 25K เท่าไหร่ 50 กว่าบาท
First food video.
อือหือ ทั้งหมด
Okay.
ก็คือ 63,000 63,000ก็100 กว่าบาทสองคน ได้อยู่
Chicken.
Chicken อันนี้คือไข่เจียว ไก่ อะไรไม่รู้ โอเค try
Okay. Okay.
เริ่มเลยค่ะคุณนา ข้าวผัดไก่ นาซีโกแลงอายัมอายัมแปลว่าไก่ สั่งแบบไม่เผ็ด เฮ้ย อร่อยอยู่ How is it? Yummy?
A lot of onion or shallots for fried rice.
ไข่เจียว
Weird.
มันก็คือไข่เจียวไม่อะไรอ่ะ ส่วนซอสเครื่องเคียงมันก็ เปรี้ยวๆ ออกแนวยำปลาดุกฟู แต่เป็นไข่เจียวฟูนะจ๊ะ กินอิ่มแล้ว แวะมาดูซูเปอร์มาร์เก็ต มีอะไรกินบ้าง ผลไม้ 44 บาท ก็มีราคาเนื้อไก่ ค่าครองชีพพอๆกับเมืองไทยเลย ไก่ ตัวหนึ่ง ไม่ถึง100นี่มีเถ้าแก่น้อยด้วย Is a
Yeah.
Thai brand.
It's your favorite?
Crispy Seaweed Original เท่าไหร่ 30 บาทประมาณ เช้าแล้วค่ะ วันนี้ก็ เป็นวันที่ 2ของการมา BALI นะ เรากำลังจะไปเที่ยวภูเขาไฟ Batur ก็จะใช้เวลาเดินทางจากแซนมินยักไปที่คินตามานีเนาะประมาณเกือบ2 ชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมง เดี๋ยวรถก็จะมารับเราก็ซื้อทัวร์ไปนะ ก็ตกประมาณ เกือบ 5,000 บาท 2 คนเป็น private tour นะจ๊ะ ได้นอนแค่2 ชั่วโมงเองอะ หน้าลอยปะเนี่ย ไปกัน คือเมื่อกี้เราก็มีถ่ายรูปกับดาวด้วยนะคะ ก็จะเห็นดาวข้างบน เขาก็ถ่ายรูปให้ รูปสวยมาก ก็คือช่าง ถ่ายบ่อยรู้เทคนิค แอบไปดูว่าเขาถ่ายยังไงอะแล้วเขาก็ใช้ night mode แล้วก็เปิดแฟลชบอกเลยว่าทริปนี้เรา ตื่นตี 1นะคะ เตรียมตัวนู่นนั่นนี่เขาก็รถมารับตี 2พอตี 2ปุ๊บ ก็จะต้องนั่งรถจากที่พักนะคะมา ที่คินตามานีเนาะประมาณชั่วโมงครึ่งเกือบเกือบชั่วโมง45แล้วก็เปลี่ยนเป็นรถจี๊ปพอเปลี่ยนเป็นรถจี๊ปเสร็จ เขาก็ขับขึ้นมาตรงข้ามกับ ภูเขาไฟ Batur คือเราก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรคือภูเขาไฟ Batur ตอนนี้มันมืดมาก
Snack chocolate, bread with banana inside. Okay, I'm stay here on your front.
Oh, thank you. Okay. Okay. Thank you.
ช็อกโกแลตร้อน เขาไปทำมาให้ เริ่มรู้สึกอุ่นเข้ามาหน่อย ตอนแรกมือเย็นเฉียบนะ รถจิ๊บเยอะมาก คือเขาก็มาจอดรอเพื่อดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็เกือบจะ6 โมงเช้าแล้ว เราก็จะเห็นทะเลสาบด้วย ไม่มีหมอกนะ เขาถ่ายรูปเก่งมาก
See this side. One, two, three. One, two, and
เดี๋ยวเราจะไป Black Lava กันต่อนะคะ
Sorry.
ไปจ้ะ
Everything okay?
อือหือ
We good. We good.
ไปจ้ะ
I wanna help my friend.
สภาพก็คือรถติดนะจ๊ะ แล้วก็คนเยอะมาก คือคนขับเขาก็เตือนแล้วแหละว่ามันไม่มีอะไร มันก็แค่แบบหินภูเขาไฟอะไรอย่างงี้ ก็อย่างนั้นภูเขาไฟครั้งแรก มาแล้วจ้า
Very difficult.
เล่นอะไรกัน
I wanna try.
ก็คือหินมันก็จะเป็นหินดำๆ แล้วก็เป็นรูพุนๆ คือเขาก็บอกว่าถ้ามาสายๆอ่ะมันก็จะมีแมงวันเยอะ ตอนนี้ก็ เริ่มมีมาแล้ว
Are people allowed to go up there?
เราก็อยู่กันที่ร้าน HTP Seafood นะคะ ซึ่งเมนูส่วนใหญ่มันก็จะเป็นภาษาอินโดนีเซียน มีซีฟู้ดเยอะแยะมากเลย เราก็สั่งเป็น ปู ซอสไข่เค็มนะคะ แล้วก็ กุ้ง กุ้งน่าจะเป็นกุ้งทอดพริกเกลือ เขาก็มีพวก oyster แล้วก็ ซาซิมิด้วย แต่เขาไม่บอกราคานะ เราก็ไม่ได้ถามราคาด้วยว่าเท่าไหร่ บิลก็ ประมาณ1,200,000 1,200,000ก็ประมาณ 1,300 1,400ถึงไหมนะ 1 ล้านเท่ากับ 2,200 ประมาณ 2,000 2,500 2,600นะคะ อาจจะมากกว่านั้น ปู ซอสไข่เค็ม ตัวใหญ่มาก นี่ อันนี้เป็นกุ้งทอดกระเทียม นะคะ ดูดิ แล้วก็น้ำมะพร้าว คือตัวไม่ใหญ่มาก หอม อร่อยนะ